ก่อนจะเริ่มนะคะ อาจารย์อดัมคะได้กลิ่นอะไรเหม็นๆหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ครับ ไม่ได้กลิ่นอะไรครับ
ซูชิงมั่นใจว่าอาจารย์อดัมต้องตดแน่ๆเลยค่ะคุณผู้ชมกลิ่นมันค่อยๆโชยมาเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ ไม่ครับ เพราะว่าถ้าทำตดเนี่ยกลิ่นก็เหมือนดอกกุหลาบนะครับ <laughs> ดังนั้นก็จะไม่บอกว่ามันเหม็นนะครับ จะบอกว่าหอมมากนะครับ
ค่ะต่อให้มันเหมือนดิฉันก็คงจะไม่มีวันอยากดมนะคะอาจารย์อดัม ค่ะก็เนื่องนอกจากอาจารย์อดัมจะตดแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ยังถามคำถามที่เกี่ยวข้องกันเข้ามาพอดีเลยค่ะซึ่งเป็นคำถามที่ถามว่าประโยคที่จะพูดว่าคุณตดหรือเปล่าภาษาอังกฤษจะพูดยังไงดีคะ
ก็จะบอกว่า did you fart? Did you fart? จะสังเกตนะครับ ถ้าฝรั่งพูดคำว่า you หลังคำที่ลงท้ายด้วยตัว d ก็จะรวมเสียงกันนะครับ เชื่อมเสียงกันเป็น did you did you did you fart? คุณได้ตดหรือเปล่า Did you fart?
No, I did not. But you did.
I don't believe her here. มันเหม็นมากอ่ะ แล้วก็มีอีกคำหนึ่งที่สุภาพกว่าคำว่า fart นะครับ ก็คือ did you หรือ did you pass gas อันนี้ไม่ค่อยใช้นะครับ
อืม
เหมือนคำว่าผายลมนะครับ Did you pass gas?
ค่ะ
แปลตรงตัวคุณได้ส่งก๊าซหรือเปล่านะครับ
อ๋อค่ะ
<laughs> Pass gas นะครับ ก็มีคำแสลงด้วยนะครับ คือ did you rip one นะครับ Did you rip one เหมือนตรงนั้นฉีกนะครับ เพราะว่าลมออกมาเร็วนะครับ จนฉีกนะครับ
อ๋อดิฉันนึกถึงว่ากางเกงอะไรแบบเนี้ยเออกางเกงใช่ก็คือแรงของลมค่ะมันแรง
อ๋อกางเกงอาจจะฉีกก็ได้ <laughs> Did you rip one? Did you rip อะไรเงี้ยได้เหมือนกัน
ค่ะก็เป็นวิธีการหลากหลายที่จะพูดคำว่าตดหรือแม้กระทั่งผายลม
อ๋อ นี่มีอีกสำนวนหนึ่งนะครับก็คือ
ค่ะ
did you cut the cheese? คุณได้หั่นชีสหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าหั่นชีสแล้วชีสมันแบบขึ้นราแล้วก็มันเก่าแล้วมันแบบ
ค่ะ
หมดอายุแล้วมันก็เหม็นมันเหม็นนะครับ
มันเหม็น
ก็เลย
อืม
มีสำนวนว่า Did you cut the cheese? Did you cut the cheese?
อาจารย์อดัมคะทำให้ดิฉันไม่อยากกินชีสอีกตลอดไปเลยนะคะหลังจากได้ยินประโยคนี้แต่ว่า
Oh, it's nasty.
ก่อนที่อาจารย์อดัมจะตดเหม็นมากไปกว่านี้นะคะเราไปติดตามคำถามข้อต่อไปกันดีกว่าค่ะขอพักให้หายเหม็นก่อนค่ะ
ชีวิต
บรรยากาศใน
นะครับ
ค่ะ
ห้องส่งตอนนี้ดี
ก็คือ life
อืม
life ซึ่งสามารถติดตาม life ได้นะครับ เมื่อไหร่นะ
<laughs> เป็นรายการนะคะเป็นรายการของซู่ชิงเองที่เป็นบอสของตัวเองได้
อ๋อ อาดำแอบโฆษณาให้ซูชิงด้วยนะครับ life นะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ชีวิตนะครับ live สดนะครับ แล้วก็ live ก็คือใช้ชีวิตนะครับ
อืม
คำสุดท้ายนะครับ ยกนะครับ lift lift เสียงควบกล้ำ for ทอตอนท้ายนะครับ